เสียงคลื่นซัดกระทบเรือ ดังช้าๆ ในทะเลลึกอันเวิ้งว้าง เรือประมงชื่อฟีนิกซ์ลอยอยู่โดดเดี่ยว หลังพายุโหมเมื่อคืน ลูกเรือรอดมาได้ห้าคน แต่เครื่องยนต์พัง วิทยุก็เสีย ไม่มีใครติดต่อได้ รุ่งเช้า พวกเขาเห็นเรืออีกลำ อยู่ลิบๆ บนขอบฟ้า กัปตันสมุทรพาลูกเรือสองคนพายเรือเล็กไปสำรวจ ทิ้งอีกสองคนเฝ้าเรือไว้ เรือลำนั้นใหญ่และเก่า ไม่มีธงไม่มีเสียง ประตูเปิดทิ้งไว้ ราวกับถูกทิ้งมานาน พวกเขาขึ้นไปบนเรือ บรรยากาศเงียบ เหมือนสุสาน กลิ่นอับปนกลิ่นคาวเลือด ลอยไปทั่ว ในห้องควบคุม มีสมุดและแผนที่กระจัดกระจาย แต่ไร้ร่องรอยมนุษย์ ทันใดนั้น เสียงของตกพื้น ดังขึ้นจากชั้นล่าง ตามด้วยเสียงลากของหนัก เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัว ประตูกระแทกปิดเอง แรงจนไฟฉายหล่น บรรยากาศเย็นวูบ เสียงครางแผ่วๆ ดังจากผนังเรือ เหมือนมีใครร้องไห้อยู่ข้างใน พวกเขารีบจะกลับ แต่เมื่อมองลงไปที่เรือเล็ก พบเพื่อนทั้งสองหายไป เรือว่างเปล่า เสียงหัวเราะแหบ ฮ่าฮ่า ดังขึ้นจากใต้ท้องเรือ ตามด้วยเสียงกรีดร้อง ประตูทุกบานถูกปิดตาย ไม่มีทางออก เงาร่างซีดเผือดโผล่ขึ้นจากมุมมืด ดวงตาแดงฉาน เสียงแหบเอ่ยว่า พวกแกจะไม่มีวันได้ออกไป อากาศเย็นเฉียบ ลูกเรือทั้งสามวิ่งหนีสุดชีวิต พวกเขาหลบในห้องเครื่อง มานพพยายามซ่อมวิทยุ ชลธีร้องไห้ เห็นภาพหลอนของเพื่อนที่หายไป ประตูกระแทกเปิด ผีร้ายยืนอยู่ตรงหน้า ถึงเวลาที่พวกแกต้องชดใช้ กัปตันคว้าประแจ พยายามสู้ แต่แรงของมันไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงกรีดร้องดังขึ้น ก่อนความมืดจะกลืนทุกอย่าง ตั้งแต่นั้น เรือฟีนิกซ์ไม่เคยกลับฝั่ง บางคืนที่พายุเข้า ผู้คนยังได้ยินเสียงร้องลอยมาเบาๆ จากกลางทะเล ถ้าชอบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ขอบคุณครับ